สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนากรกฎราศีกรกฎเนาะให้ผลในช่วงของเดือนเอ่อสามเดือนนี้เลยนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็คือตุลาจนถึงธันวานะครับไตรมาสสุดท้ายแล้วนะของปีนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะแล้วยิ่งเป็นสามเดือนด้วยก็คือเป็นสเกลใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวขอว่าให้ดูที่ใต้คลิปนะครับก็จะมีไลน์ดูอยู่เนาะก็แอดมาในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับโดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยตอนนี้ก็ สี่พัน sub ทะลุ สี่พัน sub ไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับตอนแรกต้องสารภาพก่อนเลยว่า <laughs> ถอดใจเหมือนกันนะครับถอดใจในบางครั้งเหมือนกันเพราะด้วยความที่ก็ไม่ได้ค่อยเจอทุกท่านบ่อยๆเนาะอืมมันก็เลยแบบมีโทษท้อบ้างนะครับแต่ว่าพอเห็นแล้วก็มีกำลังใจทำนะครับมีกำลังใจกลับมาทำนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับทั้ง YouTube ของโดนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page ด้วยของโดนะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมานะครับโดก็จะมีนิยายบ้างบางทีก็จะไปงานนู้นงานนี้อะไรเงี้ยก็จะไปแขวนที่ Facebook นะครับและก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะอัปเดตกับทุกท่านที่ Community อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีทางช่องของโดกดกระดิ่งกันไว้นะครับก็จะมีเอ่อ Vlog พี่อากาศดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์ที่ทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับทางสองช่องทาง เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวกรกฎนะครับในเรื่องของความรักเนาะคนที่มีคู่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะขอให้ดูตั้งแต่เฟสแรกเฟสหลังโดยจะทำ time stamp ให้นะครับสำหรับคนโสดเนาะ รอยต่อนะรอยต่อเนี่ยเป็นอะไรที่เอ่อ มีเพื่อนเดทขึ้นมาด้วยโดต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับชาวกรกฎอะสำหรับคนมีคู่อะมันเป็นในเรื่องของการที่ เรามีความรู้สึกว่าเราง้อ ง้อจนเหนื่อยง้อจนเบื่อ เข้าใจดูเนาะคือมันเหมือนกับว่าโดนฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะรู้สึกว่าโดนง้อจนแบบ มันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดคุยกันต่อได้แล้วอะมันเป็นภาวะของการที่ง้อแล้วง้ออีกอะง้อจนแบบ เบื่อเบื่อเลยแหละมี The Magician เข้ามาด้วยซึ่งคนที่ง้อนี่ก็ง้อเก่งหรือเป็นการที่แบบ ค่อนข้างรู้ทันแฟนตัวเองอะว่าแฟนทำอะไรที่ไหนยังไงนะครับมันก็เลยเป็นเพราะของการที่บางทีอะเบื่อ เบื่อเลยแหละกับการที่แบบว่า เออเหมือนเอาแต่พูดแล้วการกระทำไม่ค่อยเนี้ยซึ่งบางทีก็แอบตีเนียนด้วยนะตีมึนด้วยนะอืม ปักหลักปักธงแน่นอนอะไม่ไม่ไม่ไปไหนแน่นอนในบางคนเนี่ยมันเป็นในเรื่องของ long distance relationship เนาะในบางคู่อ่ะมันเป็นในเรื่องของการที่แบบมีระยะทางเข้ามาเป็นตัวมีประเด็นอะมีประเด็นนะครับหรือเป็นการที่แฟนอะอาจจะ คู่กรณีของชาวกรกฎหรือตัวชาวกรกฎเองอาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ยป่วยกายไม่เท่าไหร่ยังป่วยใจอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเพราะของการที่แบบ ไม่ค่อย เรียกว่าไงอะไม่ค่อยที่จะ ไม่ค่อยที่จะ ให้ความสำให้ความสำคัญกับเรื่องความรักเออมากเท่าที่ควรจะเป็นนะ มันก็เลยเป็นภาวะของการที่แบบอืม เรารู้สึกเราเบื่อจังเลยเราเบื่อกับช่วงนี้มันเหมือนกับเบื่อคนรักอะมันเบื่อคนรักไม่ได้เบื่อเพราะว่าเขาทำอะไรไม่ดีนะไม่ใช่แต่มันเป็นการเบื่อที่แบบ เหมือนตกลงกันแล้วแล้วเหมือนก็ก็ไม่ได้ตามนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีไหม เรื่องที่ไม่ดีไหมขอโทษทีเรื่องที่ไม่ดีไหมดูว่าไม่ใช่มันเป็นในเรื่องของอาจจะด้วยอย่างที่บอกอ่ะมันมีในเรื่องของระยะทางอาจจะมีด้วยเวลาไม่ตรงกันหรือบางทีแบบอยากเจอกันแล้วก็ไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเพราะของการที่ ชาวกรกฎเองก็รู้สึกว่าพยายามแล้วนะพยายามมากๆแล้ว พยายามที่จะหาเวลาหรือจัดสรรเวลาให้มันพอดีกับคนรักของตัวเอง ซึ่งถามว่า ในคู่ที่ไม่ปกติเลยก็มีเหมือนกันกับการที่แบบว่าพยายามพยายามเข้าใกล้คนรักแต่มันเหมือนกับว่าทำยังไงก็ตามอ่ะมันเหมือนกับว่า อืม มันทำให้เห็นเลยว่าบางทีแบบเหมือนจะเอาใจใส่ได้แต่ก็ไม่ทั้งหมดเข้าใจใช่ไหมครับคือมันเหมือนกับว่าอยากอยู่กับ คนรักให้มากที่สุดอะเท่าที่จะเป็นไปได้แต่มันกลายเป็นก็ไม่ลงตัวไม่ลงอะไรเลยสักที ประมาณนั้น ในช่วง ตุลาเนาะต้องบอกว่าเอาจริงๆอะ ภาพรวมน่ะค่อนข้างจบสวยนะภาพรวมในช่วงสามเดือนนี้เนาะค่อนข้างจบสวยมากเลยแหละ นะครับก่อนที่จะไป clarify ในช่วงเดือนตุลาต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะค่อนข้างจบดีเลยแหละ มันเหมือนกับว่าเราง้ออ่ะ มีการง้อกันเยอะอยู่นะแต่มันเหมือนกับว่า อยากไปแต่ก็ไม่ไม่สุดอ่ะคือเหมือนกับว่าอยากออกเฟสตัวออกมาแต่สุดท้ายก็คือเหมือนตกผลึกกับตัวเองว่าคงไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม คือเหมือนคุยคุยกับตัวเองแล้วอะไรหลายๆอย่างแล้วชั่งอกชั่งใจใน หลาย หลายๆเรื่องแล้วนะครับว่า สุดท้ายแล้วก็คงแบบ อ่ะก็อยู่ตรงเนี้ย ก็คงไม่ได้หนีไปไหนกันอ่ะอืมมันก็เลยเป็นภาวะของการที่แบบบางทีก็ อ่ะ อยากอยู่ก็อยู่อืม ก็จะตามใจก็แล้วกัน ช่วงนี้เหมือนแบบอีกคนนึงอีกคนนึงรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งอีกคนนึงก็พยายามทำให้ดีขึ้นเนาะเออ มันก็พูดยากเหมือนกันนะครับในบางคู่เนาะต้องบอกอย่างนี้นะ มีสิบถ้วยขึ้นมาด้วยอืม เลยคิดว่าน่าจะภาพรวมความสัมพันธ์ก็เลยคิดว่าน่าจะ ไม่ได้ไปจากกันหรอก เพราะอย่างที่บอกว่าคนที่รู้สึกเบื่อ กลับไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม แม้ว่าจะเบื่อบ้างก็ตามอืม ในช่วงตุลาเนาะในช่วงตุลามี The Lovers ขึ้นมาด้วยอืม มี The Lovers ขึ้นมาซึ่งถามว่าโดก็มองว่า อืมมันมีความรักแหละมันมีความรักในอันนี้บางคู่เนาะมันมีในเรื่องของการธุรกิจร่วมกันด้วยอืม มี ซึ่งถามว่า มีการไม่แสดงออกทางความรู้สึกกันมากมายนะแม้ว่าจะทำอะไรร่วมกันก็ตามอืม ซึ่งถามว่า อีกบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์ คืออาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นตัวชาวกรกฎเองหรืออาจจะเป็นตัวแฟนชาวกรกฎเนาะ คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่แบบพยายาม control นะพยายาม control ที่ทำให้มันดีว่า เออ ไม่อยากให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่อยากให้ ตัว ชาวกรกฎกับคนรักอะ เหมือนฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไม่อยากให้รู้สึกว่า แยกแยะ ธุรกิจส่วนตัวกับเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวกันไม่ออกเออในกรณีว่าจะทำธุรกิจร่วมกันหรือมีอะไรที่เป็นเอ่อเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเนาะมันเหมือนกับว่า ไม่อยากที่จะแบบปนน่ะไม่อยากที่มันจะปนกันอืม หรือเป็นการที่ พยายามมีสเปซให้กันโดยที่แบบอ่ะถึงเวลาคือไปทำงานอย่าอย่ามาทำให้รู้สึกว่า ฉันต้องเจียดเวลาให้คุณเยอะ เออมันจะเป็น feel นั้นอะมันเหมือนพยายาม handle ในความสัมพันธ์ให้ได้ว่า ทำงานคุณไปทำงานฉันปล่อยคุณ แต่เวลาส่วนตัวคุณต้องมีเวลาให้ฉัน อืมมันก็เลยเป็นลักษณะของการที่รักไปตึงไปอืม คนไหนคนไหนขาดอีกคนก็จะเติม ผัดกันขาดผัดกันเติม อยู่ประจำอืม เจ็ดไม้เท้าบางคนมีลักษณะของการที่ว่าอืมนั่นแหละอย่างที่โจบอกว่าก็คงมีในเรื่องของการที่บางทีอะ ลงทุนอะไรร่วมกันหรือวางแผนหลายๆอย่างร่วมกัน มากขึ้นอืมมีคนมีคู่มันก็เลยเป็นเพราะของการที่ นิ่งๆไม่หวานแต่ก็ถามว่ามีมีอะไรที่ตกลงรับผิดชอบร่วมกันได้แน่นอน ประมาณนั้น ในช่วงพฤศจิกาต่อเข้าธันวา มี The Hierophant ขึ้นมาโดมีความรู้สึกว่าคู่ที่หวานมากๆขอใช้คำว่าหวานมากๆเลยคืออยากไปต่อนะอยากไปต่ออาจจะมีการพาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะเออ ในแง่ดีคืออาจจะมีในผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นประเด็น อืมซึ่งถามว่าผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างเป็นกลางแหละ ในอีกกรณีหนึ่งอะ คู่ที่ไม่ปกติเลยอะคือระวังเรื่องอีโก้ อืม คือมีปัญหากันมานานด้วยด้วยความที่แบบอาจจะโดน control กันมากอะในช่วงเดือนตุลารู้เขามีรู้สึกว่าอาจจะมีความอึดอัดใจบางอย่างนะเออ มีความอึดอัดใจบางอย่างซึ่งมันทำให้ต่อเนื่องมาจนถึงพฤศจิกาที่รู้สึกว่าคุยกับแฟนแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอืม แล้วบางคู่อ่ะ อ่ะ จริงๆอ่ะ โดอยากจะอ่านอีกความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติมาตั้งแต่ตุลาละ พอมันขึ้นเจ็ดดาบมาด้วยซ้ำตั้งแต่ตุลาเลยนะ เออ ซึ่งถามว่าสิ่งที่ตามมาคืออะไร The Chariot ในคู่ที่ปกติเลยก็ต้องบอกว่ามีการวางแผนไปเจอครอบครัวก็จริง แต่ในคู่ที่ไม่ปกติก็ต้องบอกว่ามีในเรื่องของอีกบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์เนาะ ที่อาจจะเป็นการที่ คู่กรณีของชาวกรกฎ หรืออาจจะเป็นตัวชาวกรกฎเองก็ได้โดยไม่จัดนะครับ อย่างที่บอกเนาะ มีการกลับไปหาอีกบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการที่แบบก็ไปทางขึ้นทางล่องเลยอะ่ะ คือไปนานเลยแหละรอบเนี้ย คิดว่าไปนานอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกัน แต่ถามว่าไปได้สุดริมที่ประตูไหม ไม่ กลับมาหาชาวกรกฎเหมือนเดิม อืม จ้ะ ประมาณนั้น อืม ซึ่ง ในคู่ที่ปกติเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีไพ่ Justice ขึ้นมาด้วยนะ เออ อย่างที่บอกว่ามี commit แน่นอน สำหรับบางคู่เนาะ มันมีในเรื่องของ commit แน่นอน เพราะด้วยความที่อย่างที่บอกว่าไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่แล้ว อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม อืม อืม ซึ่งถามว่าลึกๆก็สองจิตสองใจนะ ไม่ได้อยากไปทู่ซีอะไรกับชาวกรกฎมากหรอก แต่อย่างที่บอกว่าพอเขาต้องไปเรียนรู้อะไรกับคนใหม่ๆ แล้วมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ทัดใจเขาทั้งหมด หรืออาจจะชาวกรกฎเองนั่นแหละที่รู้สึกว่าถ้าไปใหม่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องมานั่งแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราเบื่อ เราเบื่อกับการที่แบบว่าจะต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่ นั่ง โอ้โห ทำความรู้จักกันใหม่ อะไรอย่างเงี้ย อืม คือโดเข้าใจได้นะสำหรับคนที่แบบบางทีแบบ เพิ่งเริ่มอยากจะเริ่มคุยกับใครสักคนน่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ เราคบกันมานานเนาะ อารมณ์เหมือนเราคบกันมานานแล้วอยู่ๆเราต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่อ่ะ มันโมเมนต์นั้นเราหายไปนานมากเข้าใจใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไม่ได้มั่นใจกับคนที่เข้ามาด้วย แล้ว เหมือนการปรับจูนกันมันค่อนข้างเยอะ อืม นี่คือ อ่ะ ก็อาจจะเป็นเหตุเหตุผลหนึ่งที่ชาวกรกฎก็ไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ในอีกกรณีนึงเนาะ ถ้าเกิดว่า ชาวกรกฎรู้สึกว่า หรือคู่กรณีนะ รู้สึก อืม อืม พออ่านหน้าไพ่แล้วมันมีคำว่าไม่อยากไปต่อขึ้นมา อืม ในคู่ที่มีปัญหาแรงๆ ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการที่รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อ เพราะ อีกบุคคลหนึ่งน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องกลับมาคิดว่าการที่อยู่กับชาวกรกฎ หรือ การที่อยู่กับอีกบุคคลหนึ่ง แบบไหนมันดีกว่ากัน แบบไหนมันทำให้เขาสบายใจได้ดีกว่ากัน อืม ซึ่งถามว่าเขาอยากใช้เวลา มากเหมือนกัน ในการเลือก ซึ่งแบบเป็นคู่มันมันคบกันแล้วมันก็ไม่ต้องมานั่งเลือกไหมอะ เข้าใจโดเนาะเออ ฝั่งแฟนเนาะ ฝั่งแฟนนี่ต้องบอกก่อนว่าอืม พออ่านภาษาในมุมของแฟนเนาะสามใบเนี่ย ในมุมของแฟนก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่า อาจจะด้วยอ่ะ คู่ที่ไม่ปกติก็เลยขึ้นขึ้นมาค่อนข้างชัดคือเป็นการที่บางทีอ่ะเขาก็มีตัวเลือกของเขาเยอะ เยอะมากๆอืม มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาต้องมานั่ง หักลบกลบหนี้อ่ะเออหักลบกลบหนี้ว่าชาวกรกฎอ่ะพยายามเพื่อเขาอยู่หรือเปล่า อืม ซึ่งถามว่าชาวกรกฎลึกๆอ่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะพยายามมามากแล้วเว้ย อืม พยายามยื่นสิ่งหยิบยื่นไมตรีหรือสิ่งดีๆบางอย่างให้ด้วยซ้ำแต่มันเหมือนกับว่าผลที่ได้กลับมาคือชาวกรกฎก็ไม่อยากคาดหวังอะไรเยอะแล้ว มีไพ่คิงเหรียญด้วยเอออย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเสาหลักของบ้านด้วยซ้ำสำหรับชาวกรกฎแต่ชาวกรกฎก็ลึกๆแล้วก็ อย่างที่บอกว่าเราอ่ะเป็นคนไม่หวานนะอืมจริงๆลึกๆชาวกรกฎไม่ได้อยากไม่ได้เป็นคนหวานขนาดนั้นถ้าจะให้มานั่งถึงเช้าถึงเย็นถึงด้วยอ่ะ ชาวกรกฎไม่ทำอยู่แล้ว อืมมีอะไรก็คือไปทำถึงเวลาแล้วค่อยมามีเวลาให้กันและกัน เท่านั้นคือพอ แต่ว่าสำหรับแฟนคือต้องการคนที่ถึงในเชิงปริมาณเข้าใจใช่ปะ ถึงในเชิงปริมาณและอาจจะถึงในเชิงเชิงคุณภาพด้วยในบางคู่คือเชิงปริมาณก็คืออย่างที่บอกว่า อารมณ์เหมือนทานยาหลังอาหารสามเวลา <laughs> เข้าใจใช่ไหมเออในเชิงคุณภาพก็คือแบบการอยู่ด้วยกันอะ ถ้าบอกว่าจะเจอกันน้อยถ้าบอกว่าเจอกันน้อยสิ่งที่คุณต้องทำคือเต็มที่ อืม ซึ่งแฟนชาวกรกฎหรือคู่กรณีชาวกรกฎอะอยากได้อะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะอยากได้แบบทั้งสองอย่างเลยอืม ดูเยอะเนาะอืม ซึ่งและแถม ถ้าเขามีตัวเลือกด้วยนะเรื่องของเรื่องคือถ้าเขามีตัวเลือกเขาก็ต้องมานั่งหักลบกลบหนี้อีกซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรมีไหมอ่ะการคบกันอ่ะยิ่งถ้าคู่ไหนที่คบกันมานานแล้วมันเหมือนกับว่ายังต้องมานั่งเลือกอีกเหรอ อืม ซึ่งอันนี้เราไม่จัดนะว่าชาวกรกฎถ้าเจอเคสนี้เข้าไปชาวกรกฎจะอยู่ยังไงเนาะจะจะจะไปต่อไหมหรือจะยังไงอืม เพราะบทสรุปบทสรุปก็คือต้องบอกก่อนเลยว่า บทสรุปเนี่ย มี The Tower ด้วยอืม มีการเปลี่ยนแปลงในทางทางใดทางหนึ่งแน่นอน คู่ที่ปกติเนี่ยเป็นการที่อ่ะ ตกลงปรงใจ แต่ในคู่ที่ไม่ปกติเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารด้วยละหนึ่ง สองคือมันเป็นในเรื่องของการที่อย่างที่บอกว่า พอตัดสินใจออกมาแล้วบทสรุปที่ออกมาในช่วงไตรมาสนี้มันเป็นมันเหมือนขยายภาพรวมความสัมพันธ์อะเนาะว่าบทสรุปที่ได้กลับมาคือ คือถ้าถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ตามที่ขอ หรือถ้าไม่ได้ตามเงื่อนไขของชาวกรกฎเองที่ชาวกรกฎก็บอกแล้วว่าชาวกรกฎไม่หวาน ซึ่งถามว่า ลึกๆชาวกรกฎไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าทั้งหมดทั้งมวลผลตกลงผล การตกลงปรงใจทั้งสองฝ่ายไม่ได้ไปทางเดียวกันนะ ชาวกรกฎพร้อมตัดเลยนะอืม ความพีคคือชาวกรกฎพร้อมตัดเลย แล้วประเด็นคือมันเหมือนพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายด้วยเออ แรกๆอ่ะคู่กรณีอาจจะมีการปณีประนอมบ้างอืม เปราะบางนะครับอืม ในคู่ที่ ปกติเลยก็คือจบสวยแน่นอนอ่ะมีการพัฒนาต่อความสัมพันธ์อาจจะมีการที่พาอย่างที่บอกกับพาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเป็นการที่แบบ เฮ้ยเราไม่ได้เราต้องทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนี่คือคู่ปกติแต่ถ้าคู่ที่ไม่ปกติคือเหมือน ทั้งสองฝั่งพร้อมใจกันอยากเลิกอ่ะเออ ถึงได้บอกว่าเปราะบางมากอืม ซึ่งอันนี้มันอยู่ที่ข้อตกลงของทั้งคู่นะครับในคู่ที่ไม่ปกตินะมันอยู่ที่ข้อตกลงของทั้งคู่เลย ว่าจะยังไง ในความสัมพันธ์เนาะ คนโสดนะคนโสดเนี่ย โสดสนิทก่อนโสดสนิทช่วงนี้บอกเลยว่าจริงๆอ่ะตั้งแต่ก่อนที่เข้าไตรมาสสุดท้ายของปีอ่ะคุณมีความรู้สึกคุณอยู่คนเดียวได้นะเพราะอะไรมันเหมือนกับว่า ช่วงนี้คุณอยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นอืมคุณเหมือนกับว่า จริงๆอ่ะคุณก็ไม่ได้มากับการที่ต้องจีบใครหรือเริ่มต้นใครใหม่นะแต่มันเหมือนกับว่าภาพรวมในความสัมพันธ์คือคุณโฟกัสกับครอบครัวมากหรือคนที่สามารถอยู่กับเราและครอบครัวของเราได้คนชาวกรกฎถึงจะเลือกไปต่อคนนั้นแต่ถ้าเกิดว่าแบบไปไม่ได้สักอย่างเลยแม้กระทั่งทัศนคติหรือการไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งการปรับตัวกับครอบครัวถ้าเกิดว่าไปด้วยกันไม่ได้ก็คือชาวกรกฎก็ไม่เอา อืม เพราะอะไรมันเหมือนกับว่าคุณวางแผนไว้ยาวมากคุณวางแผนไว้ยาวมากแม้ว่าจะ เจอไม่ถึงสามเดือนเลยนะบางทีอ่ะไม่ถึงสามเดือนเลยแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าถูกใจคนเนี้ยอยากพาไปเจอครอบครัวเลย อืม อยากพาไปเจอครอบครัวอยากอยากเปิดตัวอยากทำให้มันถูกต้องอะไรเงี้ย มากขึ้น จากก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยแบบทำอะไรแบบนี้เนาะ คิดมาดีแล้วล่ะถึงได้แบบอยากเปิดตัวอืม อยากพัฒนาต่อความความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณก็อาจจะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยซ้ำถ้าไม่เป็นการที่แบบไปเปิดตัวกับครอบครัวก็เปิดตัวแบบ grand opening อาจจะออกบอกเพื่อนบอกสื่อบอกออกอะไรอย่างเงี้ยบ้างว่าแบบฉันกำลังจะคบกับคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม ซึ่งถามว่า อยากให้ เดี๋ยวใช้คำนี้บ่อยมากกับหลายๆคลิปที่เป็นของแต่ละราศีเนาะ อยากให้ใจเย็น เพราะอะไร คนที่คุณอยากพัฒนาด้วยอ่ะเขาก็กลับไม่ได้มองชาวกรกฎแค่คนเดียวไง อืม ประเด็นคือเขาอาจจะไม่ได้มองชาวกรกฎแค่คนเดียวและที่สำคัญคือเขายังไปไปมาๆกับคุณอยู่เลย ของแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะถ้าคิดจะพัฒนากันนะแต่ว่าบังเอิญว่าคู่กรณีอ่ะ ยังไม่ทันจะตบมืออะไรเลยบางทีก็ไปแล้วอืม ถอนตัวออกไปเองเลยนะอืมบางทีเป็นการไปไปมาๆเพราะเหมือนกับว่าคน คนในความสัมพันธ์ของเขาอะ ที่บางทีเขาก็อะถ้าเขาโสดเผื่อเลือกเนาะเขาก็ยังคุยอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากตัดโอกาสอีกคนนึง ภาพรวมมันก็เลยเป็นลักษณะของเอ่อในช่วงเดือนธันวามันก็เลยเป็นการที่แบบเขาสองจิตสองใจเลยแหละถ้าอยู่ๆจะมาคอมมิตกับเขาเลยอ่ะ เขาก็ไม่ได้พร้อมนะอืมเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าใจเย็นๆไม่ต้องไปรัดตัวเขามากครับถ้าเกิดว่าเขายังอยากไปต่อกับเราอ่ะ หลายๆอย่างมันจะบอกคุณเอง อืม หรือเป็นการที่บางทีคุณอาจจะแนะนำ อาจจะเป็นการไกลๆไปก่อนก็ได้ว่า กับทางครอบครัวตัวเองนะว่าคนเนี้ยคนเนี้ย กำลังกำลังจีบอยู่ เออ กำลังจีบอยู่ อะไรอย่างเงี้ยอืม ถ้าเขาไม่ได้หมายกับการที่คุณมีใครหรือไม่มีใครนะสำหรับครอบครัวคุณนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ก็คือคงไม่ต้องบอกอะอาจจะแค่วงเพื่อนว่าเอ้ยกำลังจีบคนนี้อยู่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น โสดที่มีคนเก่าใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย โสดที่มีคนเก่าเนาะโสดสนิทเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า โสดสนิท เอ้ยโสดที่มีคนเก่าขอโทษโสดที่มีคนเก่า คนเก่าถ้ากลับเข้ามาดูดีๆนิดนึงคือบางทีมันโดยเฉพาะช่วงพฤศจิกาที่จะถึงนี้แหละ ถ้ามีคนเก่ากลับมานะ คือถ้าไปกลับมาช่วงตุลาช่วงตุลามันยังรักกันได้แต่มันเหมือนต้องมีข้อตกลงอะไรก่อนเนาะเออว่าแบบจะต้องแบบนี้จะต้อง รับครอบครัวฉันได้ เพราะก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยให้เจอครอบครัวเลย หรือเป็นการที่แบบรับเงื่อนไขอะไรของชาวกรกฎได้ถ้าเป็นตุลาเข้ามาโดไม่ค่อยซีเรียสแต่ถ้าเป็น พฤศจิกา ดูดีๆ ดูดีๆเลยเพราะเหมือนกับว่าไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือย อืม พ่วงอีกความสัมพันธ์หนึ่งมาด้วยหรือเปล่าดูดีๆบอกว่าอยากมีเวลาอยากมีสเปซให้เราดูดีๆ อืม บางคนอาจจะมีความไม่มั่นใจ ก็ไม่ต้องไปรัดตัวเขาครับ เพราะยิ่งรัดตัวเขายิ่งไม่เลือกใหญ่เลย อืม เพราะถ้าเกิดว่าเขาโสดเผื่อเลือกด้วยนะ เหมือนกับว่าเขาก็กลับไปโสดแต่เหมือนกับว่าก็มีคนเข้ามาแวะมาเวียนเขาสำหรับโสดที่มีคนเก่านะ ภาพรวมคือ คนเก่าที่ครอบครัวคุณถูกใจอ่ะ เออ ถ้าคุณอยากไปต่อกับใครสักคนขอให้ เลือกคนที่ครอบครัวคุณหรือเพื่อนคุณอะสแกนแล้วรู้สึกว่าไปต่อกันได้แน่ๆ อืม คนนั้นเอากลับเข้ามาได้ไม่มีปัญหา ประมาณนั้น ไพ่ Oracle สี่ใบนะครับ อยากบอกอะไรสำหรับชาวกรกฎบ้างเนาะ Keep your dream alive สำหรับคนมีคู่นะครับ คนมีคู่เนี่ย อย่างที่บอกว่าไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่เนาะ <laughs> อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ถ้าคนเดิมเขายังมีความฝันอยู่เหมือนกันในเรื่องความสัมพันธ์เนาะว่าอยากวางแผนอนาคตร่วมกันอะไรร่วมกันไปต่อได้เลยไม่มีปัญหาโดยไม่ได้ห้าม แต่ถ้าเป็นการที่แบบว่า อีกฝั่งหนึ่ง เขาไม่ได้มองเป้าหมายเดียวกับคุณ หรือเขาอยากมองเป้าหมายในความสัมพันธ์อาจจะเหมือนกันแต่แค่อยากเริ่มกับคนอื่น อย่าไปรั้งเขานะครับ อืม สุดท้ายแล้วคือ แนวคิดเหมือนกันแต่ ความต้องการของคนน่ะมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง อืม ถ้ารู้สึกว่าต่างฝ่ายต่าง ไม่ มันไม่ควรจะหนัก เหมือนอารมณ์เหมือนแชทหนักขวาเนาะ ที่แบบจะหนักไปข้างใดข้างหนึ่ง มันก็ต้องพร้อมใจกันทั้งสองฝั่งเหมือนกัน สำหรับคนโสดเนาะ เอ่อ สำหรับคนโสดนี่ต้องบอกก่อนว่า เป้าหมายคุณอะ กับการที่แบบว่าในความสัมพันธ์อะ ถ้า ถ้ารู้สึกว่าการพัฒนาความสัมพันธ์แล้วมันเหมือน ต้องมานั่ง ต้องมานั่งคิดแก็บเนาะ หรือคนที่เข้ามาต้องคิดแก็บว่าโหอยากได้ทั้งเชิงปริมาณทั้งเนี่ยโหต้องเช้าถึงเย็นถึง หรือแม้กระทั่งว่าการอยู่ด้วยกันก็ต้องมานั่งแบบจดจ่อที่ชั้นอะไรคนเดียวเนี่ย ถ้ารู้สึกว่ามัน มันหนักหนาเกินไป ก็ ก็บายบายตั้งแต่เริ่มเลยครับ อืม เพราะใบต่อมาคืออะไรรู้ป่ะ laughter อืม สำหรับคนมีคู่ก่อนนะ สำหรับคนมีคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเบื่อแหละ ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นความรัก จริง ถามว่าทำไม ย้อนกลับไปตอนที่จีบกันใหม่ๆ ย้อนกลับไปตอนที่จีบกันใหม่ๆ คุณมีความสุขกว่าตอนนี้ถูกปะ แต่ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลถามว่าอยู่กันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย คุณอยู่ด้วยอะไรกันก่อน เออ ตั้งต้นที่อะไรกันก่อน ถ้าจะตั้งต้นที่ผลประโยชน์โดก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อยู่ที่คุณไง เพราะคุณก็ยังพึงพอใจในตัวเขาที่เขายัง ที่เขายังมีสิ่งนั้นให้คุณอยู่ ถูกไหม อืม เพราะฉะนั้นถ้าอยู่กันด้วยใจ ถ้าอยู่กันด้วย ครึ่งครึ่ง ใจครึ่งหนึ่ง ผลประโยชน์ข้อตกลงร่วมกันอีกครึ่งหนึ่ง แล้วมันยังเป็นความสุขของคุณทั้งคู่อยู่ ก็ก็โอเคก็ไปตามนั้น ก็ถึงยังอยู่ในจุดที่ยอมรับได้ แต่ถ้าอยู่ในจุดที่ยอมรับไม่ได้ล่ะ จุดที่คุณก็ไม่มีความสุขแล้วอะ อืม มันเหมือนต่าง มันจะกลายเป็นต่างคนต่างอยู่เนาะ ต่างคนต่างมีความสุขในแบบฉบับตัวเองขึ้นมาทันที สำหรับคนโสด คนโสดนี่ คนที่ทำให้คุณ มีชีวิตชีวา เออ กลับมามีชีวิตชีวาจากการที่เราเบื่อความรักมานาน และสามารถที่จะ ในเชิงกับครอบครัวได้ ไปกับครอบครัวได้ หรือไปในไลฟ์สไตล์ของคุณได้ คนพ้นคนคนประมาณนี้ก็น่าจะพิจารณา น่าจะรับมาพิจารณาได้เหมือนกัน Ideal cost of affection เนาะ การกระทำเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย เหมือนต้องต้องเวทดู เวทดูเลยว่าสำหรับคนมีคู่นี่คือการเวทดูว่า เรายังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า แม้ว่าในวันที่เราเบื่อ เราเบื่อแล้วเขายังยังไง เขายังทำให้มันดีขึ้นใช่ไหม แล้วเราอะทำอะไรให้ดีขึ้นแล้วหรือยังในความสัมพันธ์ ถ้ายังไม่ดีทำให้มันเท่ากัน ทำให้มันพอดีพอดีกัน ทำให้มันแบบอุดรอยรั่วของกันและกันเพื่อที่จะไปต่อด้วยกันได้ยาวๆ สำหรับคนโสด คนสองคนโสดนี่ก็คือแบบ อย่างที่บอกว่าคัดคนแบบไหนเข้ามาก็ต้องดูเขาทั้งการกระทำและสิ่งที่เขาพูด อืม จะได้ไม่เกิดปัญหาซ้ำๆเนาะ แต่ขอให้คัดด้วยความรู้สึกที่ ไม่ตั้งอคติกับเขาจนเกินไป Amplify your positive emotion ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ ไม่ว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์ยังไงก็ตาม ขอให้มองเขาในเชิงบวกไว้ ขอให้มองเขาในแง่ดีไว้ หรือถ้ามีความรู้สึกว่า คนที่เข้ามายัง ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังต้องแบบ ต้องไปนั่งทุ่มเทกับเขาทั้งหมด ก็ทุ่มเทกับตัวเองก่อน ทุ่มเทให้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะพร้อมจะรับความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณเท่านั้นเลยครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวอ้อขอโทษทีลืมไปว่ามีพลังงานธาตุใดราศีใดบ้างเนาะ มีชาวพิจิกหนึ่ง ชาวกรกฎชัดมาก ชาวพฤษภ ชาวตุล ชาววันอังคาร ชาวพุธชาวชาววันพุธชาวกัน ชาวมิถุนด้วย อืม ขึ้นค่อนข้างหลายราศีหลายธาตุเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ชาวพิจิก เอ้ย ชาวกรกฎเนาะที่ เข้ามาดูนะครับ ในเรื่องของความรักเนาะ ก็มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในเรื่องของความรักครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ